ฮัลโหลฮัลโหลครับ
โอเคนะคะ
ครับพร้อมฮะ
อ่ะเป็นเป็นอ่ะเป็นไงคะ feedback ตัน Fight ตันผลงาน
โอ้โห
โอ้โห
ตัน Fight ตันสนุกมากครับ
เออ
แล้วก็ เออ มันมันเหมือนเป็นเป็นความฝันของนักร้องทุกคนที่อยากเล่น Impact อะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
ดีใจกับทุกคนที่มาดูด้วย เพราะว่า เราเราพยายามหาแขกรับเชิญที่คิดว่า ในช่วงที่ผ่านมามีผลงาน เป็นที่ประจักษ์ด้วย แล้วก็อยาก เอาจริง ๆ แล้วตัน Fight ตันมัน จะพูดว่าเป็นคอนเสิร์ตโอ๊ตป๊อปมันก็ไม่ถูกซะทีเดียวมันเป็นเหมือนคอนเสิร์ตที่เราสองคนพยายามจัดโชว์มาให้คนอื่นได้เห็นว่าเฮ้ยแต่ละคนมีศักยภาพไง แล้วก็สุดท้ายแล้ว เราอยากจะมอบความสุขให้กับแฟนๆของศิลปินทุกคนรวมไปถึงแฟนๆที่อยากมาดูเราด้วยเลย
แต่ลุ้นหลาย ๆ อย่างเลยนะคะก่อนก่อนคอนทั้งพี่โอ๊ตป่วยทั้งอ่าบิวกินด้วย
คือ คือเซอร์ไพรส์ทุกวันเซอร์ไพรส์จนต้องบอกทีมงานว่าเฮ้ยหยุดเซอร์ไพรส์พี่ได้แล้ว ไม่อยากเอาอะไรเซอร์ไพรส์แล้วเพราะว่าแต่ละวันมันจะมีเรื่องให้เราแก้ปัญหาทุกวัน แล้วก็ ซ้อมน้อยมากครับ เพราะว่า เป็นโควิด ต้องหยุดซ้อมไปสิบวัน แล้วพอกลับมาก็คืออีกสองวันก็ต้องแสดงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
วันที่เพิ่งสองขีดนี่คือแป้วเลยไหมคะว่าอ้าวคอนเสิร์ตละคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ค่อยแป้ว เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าติดต้องติดตอนนี้
ก็เลยก็เลยไปติดเลย
ดีแล้ว ดีแล้ว เพราะว่าไม่อย่างนั้นอ่ะ เรากังวลทุกวันว่าเราจะติด ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตหรือเปล่า ซึ่งถ้าสมมุติว่าไทม์ไลน์มันไม่ได้จริงอ่ะผมจะกังวลกว่านี้ แต่เนี้ยดูด้วยระยะเวลาแล้วอ่ะมันเหลือประมาณสิบสี่ สิบห้าวันอ่ะ เราก็ยังเบาใจว่าโอเค คือไม่รู้ว่าเราจะมีอาการลองโควิดหรือเปล่า แต่อย่างน้อยอ่ะเราไม่ไม่แบบไปแพร่ให้คนอื่น หรือว่า รักษาตัวให้ทันก่อนก็น่าจะดีอะไรเงี้ยก็เลยพอตอนติดก็รู้สึกโอเค กังวลอาการป่วยเหมือนกัน แต่ก็โล่งใจว่าอย่างน้อยหายก่อนคอนเสิร์ตแน่นอน
มีแผนสำรองไหมคะตอนนั้นว่า
ศักยภาพของเรามันมัน
มีแผนสำรองไหมว่าตอนนั้นถ้าเราติดช่วงนั้นเราจะทำยังไงช่วงคอนเสิร์ต
แผนสำรองคือซื้อตั๋วให้ป๊อปปองกูลบินออกนอกประเทศ แล้วก็ปล่อยให้แขกรับเชิญเล่นไป
พอ
แค่นั้นเอง ไม่ยาก ไม่ยากเลย มันจะไปแก้ไงมันทนมันแก้เลยไม่ได้แล้ว มันมันมันซวยติดจริงๆ
เออ
ครับ
ศักยภาพของเรามัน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 เทียบเท่ากับที่เราคิดไว้แต่ตอนแรกไหมอะพี่โอ๊ต
เอาจริง ๆ แล้วพอพอติดนะครับ หายมาก็มีอาการนิดหน่อยแค่ มีเสียงแหบลงไปนิดหน่อย แล้วก็พวกโน้ตตัวยาวๆที่เราร้องได้อะมันจะสั้นลง เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยแต่ยังก็ยังประคองในการร้องได้ แต่ว่ามันส่งผลนิดนึง ก็อาจจะต้องรออีกสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวคงจะกลับมาเหมือนเดิมเลย
แสดงว่าวันวันคอนเสิร์ตก็คืออาจจะเหนื่อยกว่าปกติที่เรา
เหนื่อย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 กว่าครับ ต้องต้องทานยาตลอด ทานยาพวกขับเสมหะ ทานยาที่มันทำให้แบบเราสามารถหายใจหายคอได้ยาแก้แพ้อะไรให้มันจมูกมันโล่ง เพราะว่า คือด้วยด้วยสเกลคอนเสิร์ตพอมันใหญ่พื้นที่มันใหญ่มันก็จะมีทั้งฝุ่น ทั้ง smoke ทั้งควันทั้ง ทั้งอาการโควิดที่เราเพิ่งหายด้วย
พี่โอ๊ตนอยไหมเพราะว่าอาการค่อนข้างมีเอฟเฟกต์กับงานของเรามาก
ซึ่งหนึ่งเดือนมันจะหายแน่ๆ
น้อย วันวันที่วันที่มาซ้อมอะครับคือพอหายเสร็จปุ๊บแล้วก็เข้าห้องซ้อมวันแรกอะ นอยเลยพอรู้เลยว่าเราร้องได้ไม่เหมือนเดิมแต่ว่า ก็พยายามกลับไปแล้วก็พยายาม warm ให้เยอะขึ้นพอ warm ให้เยอะขึ้นก็ มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยมันกลับมาสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เราก็รู้สึกแล้วว่าอย่างน้อยเราเอาตัวเองขึ้นไปยืนบนคอนเสิร์ตได้ก็น่าจะโอเคแล้วดีกว่าเราขึ้นไม่ได้เลย
อย่างอย่างในคอนเสิร์ตนี้ก็ได้เห็นเห็นพี่ทีเจอยู่ด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยคือจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยทางทีมก็ประชุมกันว่าเอ่อทีเจจะไหวไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกทางทีมเลยว่าต้องไหว เราอยากให้มาขึ้นเพราะว่าเราอยากให้น้องมารับพลังงานดีๆกลับไปเพราะว่าคือพอพอ คือพอศิลปินน่ะได้ขึ้นไปยืนบนคอนเสิร์ตแล้วได้ยินเสียงกรี๊ดได้ยินเสียงตบมือได้ยินเสียงเรียกชื่อเราอ่ะมันจะทำให้เราถูกต้องฉะนั้นเนี่ย
จะได้พลัง
สิ่งที่อยากให้ทีเจมาหนึ่งอยากให้ทีเจกลับมาโชว์กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขแล้วก็อยากให้มาเห็นด้วยว่ามีคนรักเขา ขนาดไหนแล้วพอขึ้นมามันก็เป็นแบบนั้นจริงเพราะทุกคนตบมือแล้วก็
กรี๊ดตลอด
กรี๊ดเรียกตลอดซึ่งแบบเราก็แบบเนี่ยพอพอกลับไปน้องจะได้รู้สึกดีขึ้นว่ายังมีคนรักน้องอยู่อีกเยอะนะ
เขามี feedback มากับพี่โอ๊ตยังไงไหมคะว่าเขาประทับใจกับคอนเสิร์ตยังไงบ้างพูดยังไง
อ่าจริงๆน้องกังวล
อืม
ทีเจกังวลมากกว่าอย่างวันพอพอ run through เสร็จเนี่ย โอ้น่าจะแบบตีหนึ่งตีสองยังไลน์มาอยู่เลยว่าเป็นยังไงบ้างโชว์ดีไหมเอ่อมีอะไรต้องแก้ไหมกังวลเหลือเกินที่จะขึ้นพรุ่งนี้เพราะว่าไม่รู้ว่า feedback จะเป็นยังไงแล้วก็เอ่อ ไม่ได้โชว์นานพอพอจะขึ้นไปยืนต่อหน้าคนเป็นหมื่นคนอ่ะมันมันก็มีความประหม่า ก็ก็บอกเฮ้ยยอดเยี่ยม ดีเลยแล้วก็รอเลยพวกนี้จะมีคนรอให้กำลังใจเราเยอะแน่อะไร
พอหลังจบพอหลังจบคอนเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นครับจริงๆจริงๆทีเจก็ดีขึ้นตลอดแล้วก็ ก็มีคุยกันนัดกันว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวที่บ้าน จะไปกับพี่ป๊อปด้วยไปแบบไปหาไปนั่งกินข้าวไปคุยกันอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วเจอกันบ่อยอยู่แล้วครับ
ณวันนี้ ณวันนี้เรียกว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วใช่ไหม
ผมว่าผมว่าเรื่องนั้น ผมเองตัดสินไม่ได้เพราะว่าผมไม่ใช่หมอแต่ว่าเท่าที่อยู่กับเราอะ ทุกอย่างมันโอเคแต่ว่าเรื่องเรื่องของโรคภัยแบบเนี้ยเราไม่มีทางรู้ mental เขาข้างในว่ามันดีขึ้นหรือยังหรือถูกรักษาหรือยังฉะนั้นเนี่ยผมว่าจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นน่ะต้องให้คุณหมอเป็นคนตอบหรือให้ตัวเขาเป็นคนตอบเองจะดีกว่าแต่ว่าเราเองหน้าที่ของเราคืออยู่ข้างๆให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามเป็นเป็นที่พึ่งทางใจหรือว่าเป็นที่พิงหัวใจให้เขาก็น่าจะโอเคแล้ว
พยายามคุยพยายามไปเจอน้องบ่อยๆอะไร
ใช่ใช่จริงๆปกติผมคุยกันบ่อยนะผมก็คุยกันตลอดแล้วก็เจอกันบ่อยเพราะว่าอย่างทางเราเองก็สนิทกับผู้จัดการอย่างน้องโอ่งก็ยังทำงานกับเราด้วยแล้วก็ตัวเราเองก็บ้านใกล้กัน
อืม
ก็มีมีเจอมาบ้างแล้วก็มีไปขับรถเล่นกันบ้างอะไรเงี้ย
อย่างอย่างเราเองต้องต้องเรียกว่าต้อง support เขามากขึ้นไหมอะคะพี่โอ๊ต
คือคืออย่างนี้ครับอย่างอย่างอย่างวันที่มันมีเรื่องมีราวเนี่ยผมก็ อยู่กับเขาตลอดจนก่อนที่จะมีเรื่องอะนะ อยู่ตั้งแต่ตอนเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วตัวเราเองอ่ะก็เป็น panic ด้วยคือเราก็เลยรู้สึกว่าวิธีการที่เราทำได้ดีที่สุดอ่ะก็คืออยู่ข้างๆทำทุกอย่างให้มันเหมือนปกติคือบางทีแล้วเรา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 ก็ต้องเขาเรียกอะไรนะป้องกันตัวเองด้วยเพราะไม่เราไม่รู้ว่าบางอย่างจะมา trigger ให้เราเกิด panic ด้วยหรือเปล่าซึ่งทีเนี้ยสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคืออยู่ข้างๆแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันเหมือนปกติคุยอะไรเหมือนปกติไม่ใช่แบบเข้าไปปลอบไม่ไม่ผมรู้สึกว่า
ให้มันให้มันดาวลงไปอีก
คือถ้ามันแบบพยายามให้ปลอบผมรู้สึกว่ามันเหมือนมันดูตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยมากไปผมอยากให้เขารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเรามันมันสวยงามอ่ะมันมีเรื่องให้สนุกอีกตั้งเยอะพยายามชวนคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้มีแค่ผมมันก็มีทั้งพี่ป๊อปที่เป็นห่วงมีทั้งอาร์ตที่บ้านก็อยู่ไกลมากแต่ขับรถมาหามานั่งอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเราก็เราก็พยายามบอกเขาว่าแบบเฮ้ยมันมันโลกนี้มันสวยงามอ่ะเราเราไม่รู้ว่ามันจะมองมุมไหนให้ให้มันดีขึ้นแต่ว่าแค่บอกว่าเฮ้ยโอเคอยู่ข้างๆแล้วก็ถ้าต้องการก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดก็ขับรถมาหาได้ตลอดมาเจอมาคุยได้ตลอด
ตอนนี้เขาเริ่มกลับมาทำเพลงได้หรือยัง
จริงๆเหมือนตั้งแต่ตอนน้องออกมาจากโรงพยาบาลก็ทำเพลงเลยครับมันมันคงจะเป็นความอึดอัดอั้นในใจที่อยากจะเขียนระบายอะไรออกมาว่าตอนนั้นตัวเองรู้สึกยังไงแล้วก็เป็นอะไรอยู่ผมว่าจริงๆแล้วนักร้องทุกคนอ่ะเขียนเพลงแต่ละเพลงออกมามันมันมีไดอารี่ชีวิตในนั้นอ่ะมันอาจจะมีเหมือนที่เขาบอกว่ามันจะมีใครบางคนในเพลงเสมอเหมือนกันผมรู้สึกว่ามันก็ต้องมี
ก็เลยระบาย
situation บางอย่างที่มันอยู่ในเพลงอยู่แล้วผมว่าเขาก็คงจะพยายามเขียนออกมาให้คนอื่นมองเขาผ่านเพลงเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนพูดไม่เก่งฉะนั้นก็ใช้เพลงพูดออกไปดีกว่า
อ่ะถามถึงอาการของพี่โอ๊ตด้วยที่ล่าสุดที่เหมือนแชร์ของบีบีแล้วเหมือนหลายคนก็ตกใจกับกับสิ่งที่พี่โอ๊ตเจอเหมือนกัน
จ้ะ จ้ะ ก็ จริงๆก็อธิบายไปในรายการพี่วูดดี้หมดแล้วว่าจริงๆผมช่วงนี้ผมทำงานหนักมากครับผมทำงานหนักแบบอย่างวันเนี้ยก็สี่งาน
ค่ะ
ก็ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจะไปเสร็จเที่ยงคืนอะไรเงี้ยซึ่งผมทำงานแบบนี้ทุกวันวันละสามงานสี่งานแล้วก็คิวตอนนี้อ่ะถ้าสมมติว่าเป็นคิวร้องเพลงตอนเนี้ยก็ถึงสิ้นปีก็ไม่มีแล้ว
แน่นไปแล้วทุกวัน
เต็มหมดแล้วครับจนถึงธันวาแล้วก็คิวงานก็ตอนนี้ถ้าอัปเดตล่าสุดเนี่ยมันถึงธันวาแล้วแต่ถ้าเต็มเดือนอะ
ค่ะ
วันนี้ถึงตุลาไม่มีวันหยุดแล้วอะไรเงี้ยก็ทำทุกวันเลยก็เลยรู้สึกว่ามันพอมันทำมากๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราไม่รู้ทำเพื่อใครมันก็เลย lost บ้างแต่ว่าโอเคมันเรามีหน้าที่ภาระที่เราต้องทำเพื่อคนอื่นตลอดก็พยายาม manage ความรู้สึกตัวเองตลอดแต่แค่บางคนเอ่อคิดว่าเราโชคดีที่เราอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยซึ่งโอเคมันเป็นเรื่องโชคดีที่มีคนรักเราที่เราทำให้คนอื่นมีความสุขแต่ว่าบางทีแล้วบางทีเราลืมลืมดูแลตัวเองถึงว่าเราลืมดูแลจิตใจเราว่าเฮ้ยเราเราเคยสำรวจตัวเองบ้างไหมว่าเรารู้สึกอะไรอยู่หรือเป็นอะไรอยู่หรือว่าโอเคกับมันจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อาการมันส่งผลกับ
มีแอบร้องไห้บ่อยไหมคะอยู่คนเดียว
โอ้บอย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 แต่ว่าช่วงหลังก็ดีขึ้นครับ
คือหลาย หลายคนมองว่าอ่าเห็นพี่พี่ป๊อกพี่โอ๊ตตลกโปกฮาแต่เวลาอยู่บ้านก็คือจะเป็นอีกมุม
ครับ หุยจริงๆผม introvert มากเลยครับผมไม่ค่อยได้คุยกับ ใครเท่าไหร่อยู่หลังเวทีกับวงดนตรีก็ยังไม่ค่อยได้คุยเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือน ผมผมคิดคิดงานตลอดเวลาแบบพอพอพอเสร็จคืออาจจะเป็นเพราะเรามีหลายหัวโขนมั้ง
อืม
คือโอเคอย่างวันนี้เรามาเป็นในฐานะศิลปินพอเสร็จฐานะศิลปินเราก็ไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์เสร็จผมก็ต้องกลับบ้านไปเข้าออฟฟิศประชุมงานต่างๆในฐานะผู้บริหารและคืนนี้ผมก็ต้องไปเป็นศิลปินร้องเพลง
หลายบทบาท
มันมันหลายบทบาทพอหลายบทบาทผมก็ต้องรับผิดชอบเยอะพอรับผิดชอบเยอะ <coughs> เวลาที่เราว่างอ่ะ บางทีนั่งอยู่เฉยๆแต่หัวมันก็ยังคิดอยู่ว่า
อืม
เฮ้ยงานนี้ ไปถึงไหนแล้ววะเฮ้ยงานได้ไปถึงไหนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
รันงาน
เรียกว่านอนหลับนอนหลับสนิทเลย
ตลอดเวลา หลับสนิทครับเวลาหลับไม่ต้องห่วงหลับเป็นตายเลย
ก็คือเหนื่อยมันเหนื่อยมาก
ผมเหนื่อยมาก มันเหนื่อยมากมันเหนื่อยมากโอ้โหถึงหมอนคือไปเลยไปเลยแต่พอตื่นมาปุ๊บก็รันทำงานทันที
เป็นห่วงเป็นห่วงเดี๋ยวนอนไม่หลับ อ๋อ
แต่คือคือนอนพักผ่อนเพียงพอ
อืม
เพียงพอครับหลับเป็นหมาเลยครับ
เพียงเพียงเพียงพอนี่กี่ชั่วโมงครับพี่โอ๊ตอ่ะ
วันละเจ็ดแปดชั่วโมง
ก็นอนเต็มที่
นอนเยอะแต่ว่าเวลาทำงานผมมานาน
เต็มที่เหมือนกัน
หมายถึงว่านอนนอนเยอะแต่ว่าเวลาทำงานก็คืออย่างวันนี้ก็คือ
ลากยาว
สิบเอ็ดโมงเที่ยงคืนอะไรแบบนี้
พี่ป๊อกอยากเอ้ยพี่โอ๊ตอยากอยากอยากจะแบบเหมือนเพลาเพลางานไหมหลังแบบหลังจากเคลียร์ไอ้ช่วงเนี้ยไปอ่ะอยากจะแบบว่าสักหนึ่งเดือนให้ให้ให้รางวัลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เบรก ให้เวลาตัวเอง
ตอนนี้ผมมีนัด
อืม
เที่ยวกับเพื่อนๆแล้วเนี่ยฮะแก๊งสี่แยกโอ๊ตออฟป๊อปว่าน มกราจะไปเที่ยวกัน
อ่า
สิบ ประมาณสิบเอ็ดวันสิบสองวันก็เนี่ยอันเนี้ยต้องล็อกข้ามปีแล้วเพราะว่า
อ่า
อืม
ปีนี้ไม่มี
ไม่มีได้แล้ว
ไม่มีคิวแล้วก็
แล้วหลังจากเนี้ยค่ะหมายถึงว่าจะจะจัดระบบใหม่ไหมเพื่อให้
แบบไม่รับงานแน่นขนาดนี้
เออแน่นขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
มีลูกน้อง
คือ คือ คือคือผมทำไม่ได้เพราะว่าถ้าผมปฏิเสธอย่างหนึ่งอ่ะมันมีคนที่รอ จากเราอ่ะอีกเยอะหมายถึงว่า ผมก็ต้องแบ่งเวลาให้กับวงดนตรีที่ต้องดูแลคือวงดนตรีผมมาเล่นกันมาเป็นสิบปีแล้วฉะนั้นผมก็จะแบบโอเคพี่อย่างนั้นเดือนนึงผมให้สิบงานนะผมก็ต้องร้องคอนเสิร์ตสิบคอนเสิร์ตแล้วแล้วก็มีคอนเสิร์ตใหญ่อีกต้องบริหารโค้ชครูอีกรายการอีกแปดรายการ เอ่อเพลงก็ต้องทำ รายการก็ต้องดูตรวจรายการบริหารอีกขยายบริษัทอีกอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันมัน
อะไร
เออมัน คือมันดันเป็นทั้งผู้บริหารแล้วมันเป็นทั้งคนที่เป็น performer ด้วยมันก็เลยผมก็เลยมีทั้งบทบาทที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง เวลาเราหยุดข้างหน้า เราก็ต้องทำข้างหลังอยู่ดีแล้วพอเราหยุดข้างหลังกระโดดออกไปก็ต้องตลกอีกอะไรอย่างเงี้ย
พี่พี่พี่โอ๊ตเคยเคยถึงขั้นไปหาคุณหมอไหมคะปรึกษาว่าแบบในภาวะที่เรามันมันดาวมากๆเลย
เคยครับเคยครับจริงๆผมผมหาคุณหมอบ้างแล้วก็ ทุกวันนี้ก็ยังต้องกินยาเวลาขึ้นเครื่องบินอยู่ขึ้นเครื่องบินไม่ได้ขึ้นเครื่องบินได้แต่ว่าต้องกินยา panic
อ๋อ
เพราะนั่งนั่งอยู่ในที่แคบนานๆไม่ได้
แต่
ค่ะ
แบบจะตายอึดอัด ไม่ได้เลยแบบต้องนั่งต้องนั่ง seat ที่หน้าสุดหรือที่ที่ขายืดได้อะไรเงี้ยถ้านั่งตรงกลางแล้วไปแถวกลางๆหลังๆเนี่ยไม่ได้
มันจะโดนมันโดนกด
ไม่ได้เลยผมไม่ได้เลยต้องต้องกินยา panic ก่อนขึ้นเครื่องตลอด
แสดงว่าทุกครั้งก็ต้อง
ทุกครั้งครับเนี่ยเวลาผมมีคอนเสิร์ตต่างจังหวัดอะทั้งไปทั้งกลับผมต้องกินยา panic ก่อนขึ้นเครื่อง
เป็นมานานหรือยังคะพี่โอ๊ต
สองปีแล้วครับสองปี
เกิดจากอะไร
ทำงานหนักนั่นแหละครับทำงานหนักแล้วก็เป็น
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณพี่โอ๊ตนะ
ขอบคุณนะครับ
วันนี้คุยยาวมาก
<laughs>
แต่ดีแล้วคุยเยอะจะได้มีเพื่อนคุย
โอ้ผมมีเพื่อนคุยทุกวัน ทั้งวัน คุยกับพนักงานบริษัท
ไม่ต้องคุยเรื่องงานไง
อ๋อ
อ่ะพี่โอ๊ตค่ะ
นี่เมื่อกี้ถามเรื่องงานอยู่เลย
อ่ะงานพี่โอ๊ตค่ะ
อ่ะพี่โอ๊ตก็นี่
โอ๊ตกล้องนี้นะโอ๊ตกล้องนี้นะ ขอถ่ายนิดนึงได้ไหม ไม่คุ้นกับการไม่ใส่หมวก อ่ะนะคะขอกล้องนี้
เหมือนพระไพวันเหมือนกัน
เอา เราแกล้งตัวเองอะ
โอ้ต้อง
อ่า ตอนแรกคิดว่า
อีกรูปหนึ่งนะคะ อ่ะขอกล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
แม่เก่งแม่
ค่ะ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
เอาชุดเอาชุดนี้ไปลงข่าวก็ดูแย่ดีเหมือนกันนะฮะ เหมือนไปขอทานเหมือนกันชุด
ไม่แต่นาฬิกาเรามันขัดลุกอะ
แล้วพอถือว่าตกอับอะไรเงี้ย
พี่โอ๊ตกลาง
อันนี้อย่าเรียกแหวกขาค่ะเรียกขาดค่ะ
เก๊กคนหลังคนหลังคนหลังเก๊กอะ เก๊กมากเลย
คอเหลืองมากค่ะ
ครับ
โอ๊ตโอ๊ตอีกรูปหนึ่งหลับตาเมื่อกี้นี้หนึ่งสองโอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่ๆขอบคุณนะครับ
เชิญค่ะ